ต่อมานะคะ เราก็จะทำการสร้างลูกหนี้เจ้าหนี้แล้วก็ไอเทมนะคะ เข้าไปที่ลูกหนี้ค่ะ เลือกฐานข้อมูลนะคะ เพิ่มแก้ไขทะเบียนลูกหนี้ค่ะ กดเพิ่มค่ะ ใส่รหัสลูกหนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ชื่อนะคะ ต่อมาใส่ที่อยู่ค่ะ ใส่เบอร์โทรค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟค่ะ สร้างลูกหนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะสร้างเจ้าหนี้ต่อเลยค่ะ คลิกที่เจ้าหนี้นะคะ เลือกฐานข้อมูลค่ะ เลือกเพิ่มแก้ไขทะเบียนผู้จำหน่ายเจ้าหนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดเพิ่มค่ะ ใส่รหัสเจ้าหนี้ค่ะ ชื่อนะคะ ที่อยู่ค่ะ เบอร์โทรค่ะ แล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ มานะคะ เมื่อเราสร้างลูกหนี้เจ้าหนี้ครบทุกตัวแล้ว เราจะไปสร้างไอเทมกันค่ะ เข้าที่สต็อกนะคะ เลือกฐานข้อมูลค่ะ เพิ่มแก้ไขรายการสินค้าวัตถุดิบค่ะ แล้วกดเพิ่มนะคะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ ชื่อสินค้านะคะ วางคอมพิวเตอร์1ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ราคาทุนมาตรฐานค่ะ คือ 20 ค่ะ ต่อมานะคะ คลิกหน้าที่2ค่ะ หน่วยนับมาตรฐานนะคะ เราจะใส่โต๊ะนะคะ เป็นตัวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึกค่ะ เมื่อเราลงไอเทมแล้วนะคะ ไอเทมที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลยค่ะ